เอออาจารย์ตุ๊เป็นคนที่มีความมีมีความรู้เยอะมาก
ครับ
ทีนี้เนี่ยการสอนเขาจะค่อยๆเริ่มตั้งแต่เบสิกให้เรา
ครับ
จนให้เราเข้าใจที่ออนมา มาเป็นครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยก็คือได้เข้ามาจำตั้งแต่
อืม
พื้นฐานของหุ้นแล้วก็สิ่งที่เป็นประโยชน์มากก็คือว่าการวิเคราะห์เรื่องการพื้นฐานหุ้นพื้นฐานซึ่งซึ่งพี่ออนยังไม่เคยเจอที่ไหนว่า
อ๋อ พวกงบการเงินพวกนี้ใช่ไหมครับ
เอออย่างพี อี ต้องเอาสามตัว
อ๋อมาเฉลี่ยกัน
เฉลี่ยกัน
อ่า
อันนี้ พี่ออนต้องกลับไปทำเป็นการบ้านซ้ำๆเพื่อที่จะได้ค่ะเลือกหุ้นที่
อืม
มีความปลอดภัยสูงมาก
อ่า
นะคะแล้วคิดว่าถ้าเอาแนวทางนี้ไปใช้น่าจะได้ประโยชน์มาก
อ
อื
ื
มปรับเปลี่ยนกับที่รวมกับที่เราเคยเรียนมาแล้วก็มาเจอกับอาจารย์แล้วทำให้เราแน่นขึ้นในจุดนี้ค่ะ
ม อ๋อได้ครับ
มีอะไรใหม่ๆให้ตลอดสำหรับอาจารย์ตุ๊
อืมครับพี่
คือเขาจะปรับเปลี่ยนตามสภาพของ ของตลาด
ครับ
แล้วก็มาแก้เกมให้เราตลอดแล้วซึ่งซึ่งบางทีถ้าเราไปเทรดเองหรือทำเองเนี่ยเราจะจะไม่มีมุมมองตรงนี้เลย
อืม ครับ
นะคะทำให้เราคิดว่าเอออีกจุดหนึ่งเนี่ยเราได้อะไรขึ้นมาอีกเยอะเลยจากอาจารย์
อ๋อเป็น ได้เลยครับพี่ออนงั้นต้องขอบคุณมากนะครับพี่ออนครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
พี่เดี๋ยว
สวัสดีคุณหมอครับพอดีผมขอสอบถามหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลักษณะของอาจารย์สอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
เข้าใจง่ายค่ะอาจารย์สอนเข้าใจง่ายแล้วก็อธิบายได้ชัดเจนเคลียร์ ค่ะก็เออ เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานความรู้แล้ว แล้วก็ยังไม่มีแล้วก็มาต่อยอดได้
อืม
ได้ความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะเออก่อนมาเรียนนี่คืออาจจะแบบรู้มาบ้างเนี่ยค่ะแต่ว่าพออาจารย์ตู้มาเออตอกย้ำเน้นจุดที่สำคัญทำให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ค่ะ
ถ้าอาจารย์ตุ๊กเปิดสอนรอบหน้าคาดว่าจะมาอีกหรือเปล่าครับ
โอ้มาแน่นอนค่ะอ่ามาแน่นอนค่ะมาทบทวน
ขออีกรอบครับ
เอ่อเหมือนกับว่าให้ความรู้เราแน่นขึ้น เอามาแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
จะสบายสบายนะครับ ก็ ค่อนข้างจะเป็นกันเองนะในความรู้สึกผมมันเหมือนกับว่า คือเป็นว่าผมรู้จักแกเป็นการส่วนตัวก่อนหน้านี้ด้วย แต่ว่าแต่ว่าโดยลักษณะ
ครับ
nature ของแกเนี่ยมันไม่เหมือนกับอาจารย์ที่เราเข้ามาแล้วแบบไม่กล้าถามนึกออกป่ะเออแกจะเป็นสไตล์ที่เรารู้สึกเราเข้าเราเข้าถึงได้
อ่า อ่าอ่า
ครับ ก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องความสบายใจของตัวผู้เรียนอะนะครับผมครับอ่าผมคิดว่า
ครับผม
เราต้องเอาความรู้ตรงเนี้ยไป ไปต่อยอดแล้วไปไปทำให้ตกผลึกเราเอง
อ่าอ่า
คือคือในความเป็นจริงนักลงทุนทุกคนเนี่ยเราเราเราก็ต้องช่วยตัวเองอะเราต้องทำการบ้านเองอะเราจะไปถูกไหมครับเรา
ครับ อ่าอ่า เข้าใจ
ซึ่งทุกครั้งที่มาเนี่ยมันก็จะได้อะไรเพิ่มเติมทุกครั้งเสมอ
อื ม
แต่พอแต่พอเราเรียนซ้ำมันก็จะได้เพิ่มเรียนซ้ำก็จะได้เพิ่ม
อ่าเข้าใจครับ
เราถ้าว่ากันตรงๆเนี่ย ต้นทุนที่ผมเสียไปกับการเรียนกับแกเนี่ย โอ้มัน cover มาตั้งนานแล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่มายเลยถ้าถ้ามีโอกาสมาซ้ำเสมอ
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นทริคเลยนะล้วนๆเลยจากประสบการณ์ของอาจารย์เลยอ่ะอาจารย์ตุ๊กเลยอ่ะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนนะครับของพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ตุ๊กนะครับหรือน้องตุ๊กเป็นอย่างมากเลยนะครับก็หวังว่านะครับก็มีโอกาสนะครับก็เกิดมาสอนพวกเราอีกนะครับที่กรุงเทพแหละแล้วก็จะหาเวลาว่างเข้ามาเรียนนะครับตรงนี้แหละแล้วก็จะแล้วก็จะใช้ วิชาการที่เสียที่สอนเนี่ยแล้วก็มาเรียนรู้ให้มากแล้วก็มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแหละคือว่าเอาเงินของเราเนี่ยมาลงทุนให้เกิดมูลค่าสูงสุดเลยห้องห่างขึ้นไปครับอ่ะเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้อาจารย์ตุ๊กหน่อยครับขอบคุณครับ